นิ้วเร็วยิ่งกว่าโมซาร์ท อย่างนี้เลยก็ปับปับปับเจอค่อยแม่ใครจะไปเก่งก็ค่อยเรื่องนิ้วไวดูคนนิ้วล็อกครับนิ้วล็อกแบบนี้เหรอครับ ไม่มีสลอกมีแต่นิ้ว อาร์ แอนด์ บี หรือแบบไหน เริ่มได้สูไป เอ้ยพอเฟกครับผม อ้าอ้าอ้ามิดมิดเฮ้ยสูก็มาดิครับ อ้าอ้าไม่ทันอ้าว เจ้า โอ้ย โอ้ยโอ้ยแดง ไม่ได้มัน ขอให้ค่อยเด เพลงอย่างเย็นใจอย่างร้อนตอนนี้ โอ้ยเสียสติพี่ปอบมึงไงโอ้โห เจ้าหลวนแล้วนั่นหลวนหลวนแล้ว
คำเตือน Audition เล่นให้มันต้องเล่นบน พี ซี เท่านั้นนะจ๊ะ
Play Park.